สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับน้า kung Channel คนชอบตกปลานะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ผมได้มามามาเล่าเรื่องไอ้กาฝากคูณกันนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้กาฝากคูณมานะครับ ก็เลยจะเอามาทำคลิปเก็บไว้ดูนะครับ ก็จะได้เผยแผ่ให้น้าๆให้ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทาง ในการแบบคนที่ชอบของดี ของเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมให้ค้ำให้คูณนะครับ ผมก็เลยเอามารีวิว แล้วก็ทำคลิปเก็บไว้ดูนะครับ ก็พอดีมีต้นคูณต้นหนึ่งก็ผมไปเห็น แล้วก็จะมีดอกไม้ แล้วก็ก็ลูกเป็นลูกอยู่นะครับ ลูกของมันนะครับ ยาวๆนะครับ ผมก็เลยบอกมองดูว่าทำไมต้นนี้แปลกๆ ผมก็เลยมองขึ้นไปไปเห็นกาฝากนะครับ เป็นกาฝากคูณนะครับ แล้วก็ต้นต้นของเขานั้นก็จะมีดอกไม้สองสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีเหลืองกับสีขาวนะครับ แล้วลูกของคูณก็จะเป็นลูกยาวๆนะครับ มันก็แปลกนะ ผมเคยเห็นแต่ลูกสั้นๆป้อมๆนะครับ แต่ณวันที่ผมได้ได้กาฝากคูณนี้มา ผมเห็นลูกลูกอย่างยาวเลยนะครับ มันก็เลยแปลกตาแปลกใจ ผมก็เลยได้ทำการขึ้นเอาไปเก็บไปเก็บ ไปเก็บแล้วก็ไปเอามานะครับมาราธนามานะครับ ก็ทำพิธีขออะไรอย่างดีนะครับ เราก็เลยไปตัดมา ตัดมาแล้วเราก็มาตกแต่งให้สวยงามนะครับ ก็เป็นอีกต้นคูณต้นหนึ่งนะครับ ที่ว่ามีกาฝากคูณที่ไปอยู่ใน ในต้นคูณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีดอกแปลกๆนะครับ ผมก็เลยเอาเก็บไว้นะครับ ก็เลยอยากมีเก็บไว้ครอบครองเลยไปได้หาเอานะครับ แต่ปกติผมก็เคยเห็นแต่กาฝากต้นคูณที่แบบดอกจะเป็นเหลืองๆครับ แต่ณ ณวันที่ผมไปเอานะ มันเป็นสีขาวกับสีเหลืองนะครับ มันเลยแปลกๆครับ ผมก็เลยไปเอาเก็บมาไว้เป็นที่ระลึกยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนี่ย ของชอบนะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องรางนะครับ ถือว่าเราไม่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกมา แต่ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของเขานะครับ ถ้าเราเอาไปปลุกเสกเรียบร้อยแล้วก็ ก็จะแบบเข้มขลังมากขึ้นนะครับ ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ แต่พุทธคุณของเขาก็ดีหลายหลายด้านนะครับ ก็จะมี ก็กาฝากก็ชื่อว่าคูณนะครับ ก็จะมีเก็บไว้ก็จะให้ค้ำให้คุณ ให้มั่งให้มีนะครับ ตามที่ผมเคยประสบ เคยเอาไปใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ มั่งมีมั่นคงนะครับ อันนี้ก็เรียกกาฝากคูณนะครับ ดอก ดอกของเขาก็จะเป็นดอกสองสี ดอกก็ดอกสวยนะครับ เป็นดอกสีขาวกับสีเหลืองด้วยกันนะครับ ลูกมันก็จะเป็นยาวๆนะครับ สวยอย่างสวยนะครับ ต้นก็ถือว่าต้นใหญ่นะครับ ก็เกิดน่าจะหลายปีอยู่นะครับ ผมก็เลยแบบปึ๊บโดนใจอย่างนี้ผมก็เลย เอาไปนิมนต์เก็บมาไว้เลยนะครับ เอามาทำตกแต่ง เก็บไว้ก็เลยทำคลิปไว้ให้น้าๆได้รับชมนะครับ ว่ามันแปลกอย่างไรนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ดอก ดอกคูณมีสองสี สีขาวกับสีเหลือง ก็ถือว่าสวยนะครับน้าๆครับ ก็อยากเอามาแชร์ประสบการณ์แล้วของสวยๆงามๆเป็นเครื่องรางของขลัง เราเก็บไว้ชมไว้ดูนะครับ เพิ่ม เพิ่มบารมี เพิ่มความเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมครับของเครื่องรางของขลังชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นเอามาทำคลิปเผื่อเป็นแนวทางดีๆให้น้าๆได้รับชมนะครับ นี่ครับ กาฝากของเขาก็จะประมาณนี้ครับ สวยนะครับ แก่นข้างในก็จะเป็นสีดำนะครับ ดำหมดเลยนะครับ นะครับ ขนาดกิ่งไม่ใหญ่นะครับ แต่แต่แก่นเนี่ย แก่น แก่นเป็นสีแดง สีแดง สีดำนะครับเนี่ย สวยนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ บาง บางชิ้นก็จะมีสอดไส้สีขาวอยู่ข้างใน แต่ข้างนอกก็เป็นแก่นสีดำเหมือนกันครับ ค่ากันไปนะครับ สวยนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าท่านท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เผื่อมีเครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลชิ้นไหน ได้มาก็จะเอามาทำคลิปรีวิวให้น้าๆได้รับชมนะครับ โอเคครับ ก็ฝากน้ากุ้ง Channel คนชอบตกปลาด้วยนะครับ แล้วมีแนวทางไหนดีๆก็จะเอามาทำคลิปคอนเทนต์ให้น้าๆได้รับชมกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ